แสงแดดนับว่าเป็นตัวอันตรายสำหรับคนเป็นฝ้าและกระอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ บางคนไม่เคยเป็นมาก่อน พอถูกแสงแดดกระตุ้นมากๆเข้า ฝ้าและกระก็อาจมาเยือนได้ ส่วนคนที่เป็นอยู่แล้ว หลังถูกแสงแดดจัด ฝ้ากระจุดด่างดำก็ยิ่งเข้มขึ้นจนเห็นได้ชัด โดยเฉพาะช่วงหน้าร้อนแบบนี้ แดดบ้านเราก็แรงเอามากๆ ถึงแม้ใช้ครีมกันแดด และสรรหาสารพัดวิธีปกป้องแสงแดด ก็ยังรู้สึกว่าไม่เพียงพอในการป้องกันปัญหาเหล่านี้ได้ และวันนี้เราก็มีวิธีแก้ปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำมาแนะนำกันครับ
สาเหตุหลักๆเนี่ยหลายสาเหตุ แสงแดดเนี่ยจะทำให้เกิดการสะสมของเม็ดสีที่ผิดปกติไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องหลีกเลี่ยงแสงแดดนะคะ เรื่องถัดไปก็คือกรรมพันธุ์ เราจะสังเกตเห็นว่า คนที่มีผิวขาว เช่นคนอเมริกาจะมีกระนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยเป็นคนไทยจะไม่มีนะคะ หลักๆเลยนะคะ ก็คือต้องกันแดดค่ะ เพราะว่าเป็นสาเหตุที่เราป้องกันได้นะคะ ก็คือต้องปกปิดให้มิดชิดเมื่อเวลาออกแดดนะคะ ใช้ร่มหรือว่าใช้อุปกรณ์กันแดดนะคะ แล้วก็ใช้ครีมกันแดดที่มี เอส พี เอฟ แล้วก็ค่า พี เอ ค่า เอส พี เอฟ เนี่ยจะเป็นตัวกัน ยู วี บี นะคะ ส่วน พี เอ จะกัน ยู วี เอ ทั้งสองตัวทั้ง ยู วี บี แล้วก็ ยู วี เอ เนี่ยสำคัญนะคะ ถ้าเราอยู่ในร่มอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ เอส พี เอฟ ที่ประมาณ สามสิบ พอ แต่ถ้าสมมติออกแดดจะต้อง ห้าสิบ plus บวกบวกขึ้นไปนะคะ ค่า พี เอ ก็ถ้ามีค่า พี เอ บวกบวกสามบวกก็ยิ่งดี แล้วก็หมั่นดูแลรักษาผิวพรรณอยู่เสมอให้ผิวพรรณเราแข็งแรงนะคะ บำรุงวิตามินทาครีมนะคะ มันก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยเป็นฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยช้ากว่าคนปกติค่ะ วิธีการรักษาในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีการรักษาก็จะมีตัว Cell Enhancer จะเป็นการปรับสมดุลฮอร์โมน แล้วก็ทำให้ตัวฝ้ากระเนี่ยจางลงนะคะ แล้วยังทำให้ผิวโดยรวมเนี่ยใสขึ้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถฉีดระยะยาวได้ แล้วก็ปลอดภัยค่ะ ก็แนะนำให้มาปรึกษาแพทย์ก่อน แล้วก็อันนี้จะเป็นการดูแลสุขภาพองค์รวมเลย การออกกำลังกายก็จะทำให้เลือดลมไหลเวียนดี จากที่เป็นฝ้าก็อาจจะปรับสมดุลฮอร์โมนนะคะ ฝ้าก็จะมีสิทธิ์จางลงได้
ได้รู้วิธีการป้องกันและรักษาปัญหาฝ้ากระและจุดด่างดำจากคุณหมอไปแล้ว ก็อย่าลืมนำไปปฏิบัติกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้มีสุขภาพผิวที่ดีและผิวอ่อนวัย